ฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมกันคุงเกมเมอร์ครั้งนะ วันนี้พบกับใน Minigame Bedwars นะครับ เหนื่อยมากครับ เออลืมบอกไปผมอยู่สีเหลืองนะครับ คลิปที่แล้วที่ผมเล่น Bedwars นะครับ สติ๊ก แรง เอ้าทีมผมมีแค่สามคน เอ้า กล้องน้อยกล้องน้อย อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง ขอกล้องนะครับ มาอุดเตียง ยักอาหารด้วย โอเควิธีการปั๊มกล่องก็ให้กดย่อแล้วกดเข้าไปนะครับ มันถึงได้ แต่ผมไม่ได้หรอกนะครับ สีแดงออกหนึ่งคนจีจีตอนนี้ผมเป็นหวัดอยู่นะครับ ก็เลยก็เนื่องจากห่างหายไปนานนะครับ ไม่ได้ห่างหายอะไรหรอกผมก็มีเวลาว่างน้อยนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ไม่ว่างจริงๆครับ การบ้านเยอะมาก และตอนนี้ผมก็ไม่สบายด้วย ไม่สบายหรอก พูดง่ายๆคือว่า สบายดีครับ กินยาแล้วครับ เป็นหวัดครับ แค่นี้นะครับ เข้าใจไหมครับ ฮะอะไรสีแดงมา สีแดงมา สีแดงมา โอ๊ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่กล่องไว้นี่อีกอันหนึ่ง มันมาแบบ มาเร็วมากครับผม วิมันใส่ชุดสีแดงนี่ว่ะ เป็นชุดเกราะครับ เพื่อ เอากล่องหาย สีแดงมัน target ผมครับ เฮ้ยเดี๋ยวเหล็กสองก้อน ขอตัดตอนนะครับ ตอนทุบเตียง ผมจะไปบุกแดงนะครับ เอาเหล็กทิ้งไว้ตรงนี้นะครับ หวังว่าคงจะไม่มีใครมาเห็นเด้อ เด้อพี่น้อง อุ๊ย ผมมองไม่เห็นมัน อุ๊ย อุ๊ย เตียงผมโดนทุบ ผมเห็นมันแล้วครับหนึ่งตัว อยู่นู่นนะครับ จะไปฆ่ามันกัน อุ๊ย อุ๊ย ตก อื้อหือ แพ้เลย โอเค เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม อะไร Merry Christmas อะไรครับ เซิร์ฟนี้ ชื่อ ไอ พี ใต้ล่างคลิปนะครับ บายครับผม มาถึงก็จะชนะอยู่แล้วโว้ย แพ้ได้ไง บาย